คนพาลหวงรัก ตอนจบดวงใจผูกพัน ก่อนจะไปฟังนิยาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้พวงชมพูด้วยนะคะ และตอนนี้ทางช่องพวงชมพูและช่องม่านทับทิมมีปุ่ม Super Thanks แล้วนะคะ แฟนๆ ท่านใดอยากสนับสนุนพวงก็สามารถทำได้ง่ายๆ เพียงแค่กดปุ่มขอบคุณใต้คลิป แล้วเลือกจำนวนเงินที่จะสนับสนุนช่องได้เลยจ้า ถ้าเป็นเรื่องนั้นก็ขอให้วางใจได้ค่ะ เพราะนาวเองก็ไม่ได้คิดที่จะกีดกันความเป็นพ่อลูกอยู่แล้ว พี่ตุลมีสิทธิ์ในตัวลูกทุกอย่างเท่าๆกับนาวในฐานะพ่อของลูก จะต่างก็แค่ลูกต้องอยู่ในความดูแลของนาวเพียงเท่านั้นเอง ทางออกที่เธอมอบให้นั้นจะไม่ทำให้ใครรู้สึกเสียผลประโยชน์ทั้งนั้น ถ้าเธอทำได้อย่างที่พูดจริงๆก็ดี ส่วนเรื่องหย่าเดี๋ยวฉันจะไปคุยกับตาตุลให้เองไม่ต้องเป็นห่วง และอย่าคิดเล่นตุกติก เพราะฉันไม่เอาเธอไว้แน่ ตามนั้นเลย ดีเหมือนกัน เธอจะได้ไม่ต้องพยายามพูดเรื่องบ้าๆนี้คนเดียว ผมไม่อยากครับ เป็นตุลที่เอ่ยโดยไม่ต้องคิดอะไรให้เหนื่อย ไหนเลยจะสายตาที่จ้องมองคนเป็นแม่ในตอนนี้ก็เต็มเปี่ยมไปด้วยความไม่พอใจอย่างเห็นได้ชัด ไม่ว่ายังไงเสียเขาก็จะไม่มีวันหย่ากับเธอ ทำไมถึงไม่หย่า แกรักแม่นั่นหรือไง คนถูกดึงให้ต้องเข้ามาอยู่ในบทสนทนาจำต้องเดินมาทิ้งตัวลงนั่งข้างๆสามี เพราะอยากจะรู้เหตุผลเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงไม่ยอมหย่า ทั้งๆที่เรื่องนี้น่าจะเป็นผลดีต่อเขามากกว่าใครๆ ในส่วนของเธอนั้นยังไงก็ได้ สุดแล้วแต่ใจเขาเลย ตอบคุณแม่ไปสิคะ ว่าทำไมพี่ตุลถึงไม่ยอมหย่า ตอบมาเลย ดังๆชัดๆ เพราะเธอเองก็อยากจะรู้เหมือนกัน
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องภายในครอบครัวของผม แม่ปล่อยให้ผมจัดการเองดีกว่าครับ
ทว่าสุดท้ายแล้ว ทั้งเธอแล้วก็แม่ของเขาต่างก็ไม่ได้รับคำตอบอะไรจากเขากลับมาอยู่ดี นี่แกหาว่าแม่ยุ่งเรื่องของแกเหรอ นางถามด้วยความไม่พอใจอย่างถึงที่สุด ในฐานะแม่แล้ว ย่อมต้องอยากให้ลูกได้เจอกับภรรยาที่คู่ควรทั้งนั้น และนางไม่คิดว่าตัวเองทำผิดอะไรกับใคร
ครับ
ตาตุล
อีกเรื่อง จากนี้ถ้าแม่จะมาที่นี่ต้องบอกผมล่วงหน้าก่อน ผมไม่อยากให้แม่เอาเรื่องเครียดๆมาใส่หัวเมียผม นาวกำลังท้อง และทุกๆความรู้สึกที่เธอต้องเผชิญ มันจะส่งผลถึงลูกผมโดยตรง หวังว่าแม่จะเข้าใจนะครับ
นาทีนี้วรางคณารู้สึกอยากยืนปรบมือให้สามีเสียเหลือเกิน นี่เป็นครั้งแรกเลยเชียวนะ ที่เขาปกป้องเธอแบบนี้ หลังจากขอร้องแกมบังคับหน่อยๆให้แม่กลับไปแล้ว ตุลก็จัดการรั้งต้นแขนภรรยาให้เดินขึ้นมาบนห้องนอนด้วยกัน ก่อนที่เขาจะกดให้เธอนั่งลงบนเตียง พร้อมๆกับค่อยๆคุกเข่าลงตรงหน้ากัน โดยไม่บอกกล่าว พี่ตุลจะทำอะไรคะ แน่แหละว่ามันทำให้เธอตกใจ เพราะว่าการกระทำเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน และเธอเองก็ไม่คิดว่าเขาจะทำมันด้วย
เมื่อวันก่อนเห็นบ่นว่าปวดขาไม่ใช่หรือไง พี่จะนวดให้
ชายหนุ่มตอบก่อนจะขยับมือมานวดเบาๆให้ภรรยาหวังจะเอาใจหรืออย่างน้อยๆเขาก็อยากทำดีกับเธอเพื่อถ่วงเวลาไม่ให้เธอพูดถึงเรื่องหย่าออกมาอีก
ไม่ต้องค่ะ นาวทำเองได้ พี่ตุลนะบอกว่าทำเองได้ไง
ร้อยวันพันปีไม่เคยจะมาสนใจว่าเธอจะอยู่ดีมีสุขแค่ไหนแล้วมาวันนี้ไปกินอะไรผิดสำแดงมาจากไหนของเขามาทำดีแบบนี้คิดจริงๆเหรอว่ามันจะเปลี่ยนใจเธอได้ไม่มีวันซะหรอก
ได้ยินแล้วแต่พี่จะทำให้ จบนะ
จบบ้าจบบออะไร
พรุ่งนี้หมอนัดใช่ไหม พี่จะไปด้วย
ความจริงนาวไปเองก็ได้ค่ะ หมอก็แค่นัดปกติ ไม่มีอะไรแปลกใหม่หรอก
เรื่องอะไรเธอจะบอกว่าพรุ่งนี้อาจได้เห็นเพศลูกด้วยเพราะอยากมีช่วงเวลาล้ำค่านี้เพียงลำพัง สุดท้ายวรางคณาก็ไม่อาจต้านทานความดื้อเงียบของอีกคนได้และนอกจากเขาจะเป็นคนขับรถพาเธอมาหาตามนัดแล้วเขายังเดินตามเข้ามาในห้องตรวจหน้าตาเฉยและวันนี้เองที่มันทำให้เธอและเราหัวใจเต้นแรงเมื่อหมอบอกว่าเจ้าตัวเล็กในท้องยอมให้พ่อและแม่ได้เห็นเพศแล้ว
กลัวว่าจะได้ลูกสาวนะคะ คลอดออกมาต้องหน้าตาดีมากแน่ๆค่ะ พ่อหล่อแม่สวยขนาดนี้ ยินดีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะหมอ
คนที่อยากได้ลูกสาวเป็นทุนเดิมอยู่ก่อนแล้วแทบจะยิ้มไม่ยอมหุบขณะที่ตุลเองก็ตื่นเต้นจนเก็บอาการไม่อยู่เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าความรู้สึกพวกนี้มันคืออะไรแต่ที่แน่ๆการที่ได้รู้ว่าอีกไม่นานจะมีเจ้าตัวน้อยออกมาวิ่งเล่นให้ได้อุ้มชูดูแลนั้นมันไม่ได้ทำให้เขารู้สึกแย่เลยแม้แต่น้อยออกจะมีความสุขมากด้วยซ้ำไป
แวะไปดูของให้ลูกกันไหม
เขาถึงเอ่ยชวนขึ้นเบาๆเมื่อนึกถึงเรื่องสำคัญบางอย่างขึ้นมาได้
จะไม่เป็นอะไรหรอคะ โบราณเขาถือ
แต่พี่ไม่ถือ
ในเมื่อเขาว่ามาแบบนี้แล้วจะให้เธอพูดอะไรได้อีกสุดท้ายเราทั้งคู่ก็มาจบที่ห้างห้างหนึ่งเข้าจนได้
ลูกจะชอบตัวไหนมากกว่ากัน
แล้วก็เป็นคนที่เหมือนจะเริ่มมีอาการเห่อลูกให้ได้เห็นบ้างแล้วที่เอ่ยถามขึ้นพร้อมกับชูชุดน่ารักในมือมาให้เธอได้ช่วยตัดสินใจแทน
แล้วนาวจะรู้ไหมคะ ลูกยังไม่คลอดวันนี้สักหน่อย
อีกอย่างของพวกนี้ค่อยเตรียมก็ได้ไม่จำเป็นเลยที่เขาจะต้องรีบร้อน
ถ้างั้นผมเอาทั้งหมดนี่เลยครับ
นั่นปะร้ายเพราะคนรวย
จะรีบซื้อไปทำไมคะ
ลำบากเธอต้องขนตอนที่ต้องย้ายออกมาจากบ้านเขาไหมเกิดวันหนึ่งเราหย่ากันขึ้นมา
แค่อยากซื้อให้ลูกต้องมีเหตุผลด้วยเหรอ
เกิดนึกอยากจะรักอะไรลูกขึ้นมาคะ ตอนที่รู้ว่ามีแก นาวไม่อยากจะเห็นพี่สนใจ
การที่เขานิ่งเฉยมันก็ไม่ได้แปลว่าเขาไม่รู้สึกเหมือนกันหรือเปล่าแล้วมันผิดด้วยหรือไงที่เขาแสดงอาการไม่เก่งอีกอย่างถ้าจะให้พูดตรงๆเลยก็คือเขาไม่คิดว่าตัวเองจะเป็นพ่อของใครสักคนเร็วแบบนี้ถึงตั้งตัวไม่ทันแต่นั้นมันก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่รักลูกสักหน่อยเป็นเธอต่างหากที่ชอบคิดเองเออเองอยู่ฝ่ายเดียว
เรามาคุยกันดีๆสักครั้งได้ไหม
กระทั่งกลับมาถึงบ้านก็เป็นเขาอีกเช่นเคยที่เอ่ยชวนให้เธอมาพูดคุยด้วยอย่างน้อยๆก็อยากปรับความเข้าใจกันเรื่องบาดหมางต่างๆมันจะได้จบลงเสียที
คำถามนี้นาวว่าพี่ตุลควรไปถามตัวเองมากกว่านะคะเพราะที่ผ่านมาไม่มีเลยสักครั้งที่นาวจะไม่คุยดีกับพี่
เป็นเธอหรือเปล่าที่ต้องทนต่อนิสัยแย่ๆของเขาในส่วนเขานั้นกลับทำทุกอย่างอย่างที่ใจต้องการมาตลอด
พี่ขอโทษ พี่ผิดเองที่ทำตัวไม่ดี แต่เรามาเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหม
ยื้อเวลาต่อไปก็เหมือนเรื่องราวมันจะยิ่งแย่ลงไปเรื่อยๆมันคงดีกว่าหากเราเปิดใจพูดคุยกันตรงๆไปเลยจะได้ช่วยกันคิดช่วยกันปรับเพื่อให้ชีวิตคู่ไปต่อได้เขาไม่อยากเสียเธอกับลูกไปจะด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่อยากเสียไปจริงๆ
เพื่ออะไรคะ
เขาจะมาทำดีกับเธอทำไมตอนนี้ในเมื่อที่ผ่านมาเขามีเวลาตั้งมากมายแต่กลับไม่เคยคิดที่จะทำมันเลยสักครั้ง
เพื่อลูก เพื่อครอบครัวของเราไง
ครอบครัวเหรอเขาเคยเห็นค่าของคำคำนั้นเมื่อไหร่กันเธอไม่อยากจะเคยรู้
นาวไม่อยากฝืนใจใคร ถ้าทั้งหมดนี้พี่ตุลทำไปเพราะกลัวว่าจะไม่ได้รับสิทธิ์ความเป็นพ่อ นาวขอบอกเอาไว้ตรงนี้เลยนะคะว่านาวไม่เคยคิดที่จะกีดกันพี่กับยายหนู
ใครบ้างจะไม่อยากให้ลูกมีพ่อไม่ใช่เธอคนหนึ่งแน่นอน
พี่ไม่ได้กังวลเรื่องนั้น พี่แค่ไม่อยากให้เราหย่ากัน
มันอาจจะช้าไปสักนิดแต่มันพอจะเป็นไปได้ไหมหากเขาจะบอกว่าเขาเองก็รู้สึกกับเธออยู่มากแต่เพราะยังโกรธที่เธอทำเรื่องแบบนั้นภายในใจมันถึงได้กดอีกหนึ่งความรู้สึกเอาไว้ทว่าพอมาวันนี้วันที่เธอบอกว่าต้องการจะหย่านั่นเองเขาถึงได้มั่นใจว่าวรางคณาไม่ใช่คนเดียวที่รู้สึกกับความสัมพันธ์นี้แต่เขาเองก็รู้สึกไม่ต่างจากเธอเลยสักนิด
พี่ ไม่ได้คิดว่านาวเป็นคนอื่นในชีวิตมานานแล้ว สำหรับพี่นาวคือเมียคือคู่ชีวิต จริงอยู่ว่าที่ผ่านมาพี่อาจใจร้ายและทำตัวแย่ๆแต่นั่นมันเป็นเพราะพี่โกรธสิ่งที่นาวทำ
นาวก็กำลังจะชดใช้ให้พี่ตุลอยู่นี่ไงคะ ยังไม่พอใจอีกหรือไง หรือต้องให้นาวทำขนาดไหนมันถึงจะพอใจพี่
ต้องให้เธอกราบเขาด้วยไหมเขาถึงจะรู้ว่าเธอเองก็เสียใจ
ถ้าจะให้พอใจพี่นาวต้องอยู่เป็นเมียพี่ไปจนวันตาย นั่นต่างหากคือสิ่งที่พี่ต้องการจริงๆ
เป็นเขาที่ตอบกลับมา
นี่พี่
คนที่พี่รักตอนนี้ไม่ใช่นาดาวอีกแล้ว พี่เพิ่งมั่นใจในความรู้สึกที่ว่าก็ตอนที่ได้กลับมาเจอเขาอีกครั้งแต่คนที่พี่รักและอยากสร้างครอบครัวที่อบอุ่นไปด้วยกันคือนาว
นี่ต่างหากคือเรื่องที่เขาอยากบอกให้เธอได้รู้ไว้จะได้เลิกเข้าใจเขาผิดๆเสียที
พี่ตุล
นี่มันเรื่องบ้าบออะไรกันผีเข้าเขาหรือไงนะ
เรื่องระหว่างเรามันอาจเริ่มต้นไม่สวยหรูเหมือนคู่อื่น แต่ถ้าตอนนี้เราใจตรงกันมันจะไม่ดีกว่าหรอครับถ้าเรามาลองปรับไปด้วยกันอย่างน้อยๆก็เพื่อลูกของเรา
เพราะทำเพื่อลูกไงเธอถึงได้คิดว่าการแยกย้ายน่าจะเป็นทางออกที่ดีสำหรับเราทุกคนแล้วทำไมเขาต้องทำเรื่องให้มันยุ่งยากด้วยการมาบอกรักกันแบบนี้ไม่เข้าใจจริงๆว่าเขายังต้องการอะไรจากเธออีก
ใช่ความรักแน่หรอคะ พี่ตุลอาจจะแค่เคยชินกับสิ่งต่างๆที่นาวทำให้ วันหนึ่งพี่อาจจะรู้สึกว่าตัวเองคิดผิด
และหากวันนั้นที่ว่ามาถึงเธอคงเจ็บเอามากๆที่ต้องผิดหวังกับความรักข้างเดียวของตัวเองเธอไม่อยากปล่อยให้ความรู้สึกเหล่านั้นเล่นงานจิตใจอีกแล้วและเขาเองก็ไม่ควรมาล้อเล่นกับใจของเธอแบบนี้ด้วย
พี่ดูเป็นคนที่ชอบพูดคำว่ารักกับใครพร่ำเพรื่อเหรอ
ชายหนุ่มทวงถามถึงสิ่งที่เธอน่าจะรู้ดีว่านั่นมันไม่ใช่นิสัยใจคอของเขาเลยสักนิด ถ้าลองไม่ได้รู้สึกจริงๆ ไม่มีทางเสียหรอกที่เขาจะพูดมันออกมาแบบนี้
ก็ไม่
ถ้างั้นนาวบอกพี่ได้ไหมครับ ว่านาวกำลังกลัวอะไรอยู่
กลัวเหรอ มีหลายอย่างเลยเชียวล่ะที่เธอกลัว และหนึ่งในนั้นก็เหมือนจะเป็นใจของเขานี่แหละที่เธอกลัวว่ามันจะเปลี่ยนไปในสักวัน วันนี้เขาอาจจะรู้สึกรัก แต่อะไรกันล่ะที่จะมาการันตีได้ว่ารักนี้มันจะยืนยาว นั่นต่างหากที่สำคัญ
นาวครับ ให้โอกาสพี่อีกครั้งได้ไหม นาวยังไม่ต้องตอบพี่ตอนนี้ก็ได้ ขอแค่เราอย่าหย่ากันก็พอ นะครับ
เขาขอแค่โอกาสสุดท้าย แล้วเขาสัญญาว่าจะไม่ทำให้เธอผิดหวังเหมือนอย่างแล้วๆมาอีก ซึ่งเขาทำมันได้แน่ๆ
นาวขอเวลาคิดหน่อยได้ไหมคะ จะให้ตอบอะไรตอนนี้นาวคิดไม่ออก
เธอยังไม่อยากจะเชื่อว่าเขาจะรักเธอด้วยซ้ำ แล้วเรื่องที่ว่าจะให้ตอบอะไรตอนนี้เธอทำไม่ได้แน่ๆ อย่างน้อยๆก็ต้องให้เวลาเธอคิดหน่อย ตุลให้เวลาเธอคิดตามที่ขอ แต่ระหว่างที่รอคำตอบ เขาก็แทบไม่ยอมห่างเธอไปไหน แม้แต่ตอนที่เธอต้องมาเฝ้าร้าน เขาก็ตามเฝ้า ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับคนที่เคยเห็นงานสำคัญกว่าทุกสิ่งอย่างเขาไปแล้ว ชักเพี้ยนขึ้นไปทุกวัน
นั่งพักก่อนไหมครับ นาวเดินมาทั้งวันแล้วนะ
เป็นชายหนุ่มที่เอ่ยขึ้นอย่างอดไม่ไหว ก่อนจะรั้งให้ภรรยาทิ้งตัวลงนั่งข้างๆกันทันทีที่พูดจบ ไม่ชอบใจเลยที่เห็นเธอทำงานหนัก แทนที่จะได้อยู่พักผ่อนอยู่ที่บ้านอย่างที่เขาต้องการ
นาวไหวค่ะ อันที่จริงหมอบอกให้นาวออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆอยู่เหมือนกัน จะได้แข็งแรง
หรือต่อให้จะเหนื่อย แต่มันก็คือความรับผิดชอบของเธอที่ต้องดูแลร้าน อีกอย่างหน้าที่พวกนี้เธอไม่ไว้ใจให้พนักงานมาทำแทน เพราะเคยมีประสบการณ์โดนโกงเงินจากพนักงานบัญชีไป
ถึงอย่างนั้นก็เถอะ แต่นาวก็ควรพักบ้าง พี่เป็นห่วง
ไหนจะรองเท้าที่เธอสวมอยู่นี่อีก อายุครรภ์ขนาดนี้วรางคณาควรเปลี่ยนมาใส่รองเท้าที่มันเหมาะสมได้แล้ว ส่วนส้นสูงพวกนี้เอาไว้คลอดลูกแล้วค่อยกลับมาใส่ก็ยังได้
อย่าบ่นได้ไหมคะ นาวก็พักแล้วนี่ไง
ถึงจะเป็นการพักในรูปแบบที่ถูกเขาบังคับก็เถอะ แต่มันก็เหมือนเหมือนกันไหม อีกอย่างคนที่เคยทำอะไรต่อมีอะไรมาตลอด อยู่ๆจะให้หยุดอยู่เฉยๆ เธอทำไม่ได้หรอก อย่างน้อยที่สุดก็ต้องการเวลาเพื่อปรับตัวอีกนิด
ต้นเดือนหน้าพี่มีวันหยุด เราไปเที่ยวกันไหมครับ
เป็นอีกครั้งแล้วที่เขาทำให้เธอแปลกใจ เพราะที่ผ่านมามักจะเป็นเธอเสมอที่ชวนเขาไปเที่ยวด้วยกัน แล้วก็เป็นทุกครั้งที่เขาบอกปัด อ้างว่างานยุ่งบ้างล่ะ ไม่อยากไปบ้างล่ะ จนในที่สุดเธอก็เลิกล้มความตั้งใจนี้ไปโดยปริยาย
นาวขอคิดดูก่อนนะคะ ไม่รู้ว่าช่วงนั้นจะว่างหรือเปล่า
ไหนๆก็มีโอกาสเอาคืนเขาแล้ว ขอเล่นตัวหน่อยก็แล้วกัน เขาจะได้รู้ว่าเธอน่ะไม่ง่ายนะขอบอก ตกเย็น
ครับ ไม่ง่ายเลย แต่ลากฉันมาซื้อชุดว่ายน้ำแบบเนี้ย ไม่อยากไปเลยว่างั้น
หญิงสาวไม่สนในคำเหน็บของเพื่อน เพราะตอนนี้เธอมีเรื่องสำคัญกว่าที่ต้องทำให้เสร็จ และจะต้องทำมันอย่างแนบเนียนให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ด้วยสิ
ชุดไหนดี ช่วยเลือกหน่อย เร็วๆ ฉันมีเวลาไม่มาก
เพราะไม่ได้บอกสามีว่าจะออกมากับเพื่อน หญิงสาวจึงต้องทำเวลาหน่อย เพื่อกันไม่ให้คนที่บ้านจับผิดเอาได้ ซึ่งมันคงเป็นความรู้สึกเสียหน้าอยู่หน่อยๆ ถ้าหากเขาเกิดรู้ว่าเธอเองก็รู้สึกตื่นเต้นกับเรื่องที่ว่านั่นอยู่ไม่น้อย เลือกยาก สวยทั้งสองตัว เอาไปทั้งหมดนั่นแหละ ใส่อวดฝรั่งทั้งชายหาด เอาให้ผัวแกอยู่ไม่เป็นสุขไปเลย เป็นไง
เป็นความคิดที่เข้าท่า ฉันซื้อ
เขาจะได้รู้เสียบ้างว่าเธอเองก็มีคนสนใจอยู่ไม่น้อย เป็นโชคดีของเขาแค่ไหนกันแล้วที่เธอรักจะได้ไม่เผลอมาทำให้เธอต้องเสียใจเขาอีก หญิงสาวเฝ้ารออย่างใจจดใจจ่อที่จะได้ไปเที่ยวกับพ่อของลูกเป็นครั้งแรก กระทั่งวันเดินทางมาถึงก็เป็นเธอเสียเองที่เก็บอาการตื่นเต้นไว้ไม่อยู่ แม้ว่าจะบอกตัวเองให้พยายามทำตัวเป็นปกติให้ได้มากที่สุด แต่ก็นั่นแหละ มันเป็นเรื่องเดียวที่ทำได้ยากมากจริงๆ
ห้องนอนของนาวล่ะคะ
กระทั่งถึงที่หมายเธอถึงได้หันไปเอ่ยถาม เพราะเท่าที่สำรวจบ้านนี้มีแค่ห้องเดียว และมันคงไม่ใช่เรื่องดีเท่าไหร่ หากต้องนอนร่วมห้องกับเขา ยอมรับว่าทุกการกระทำของเขายังคงมีผลต่อหัวใจ ที่แสนจะไม่รักดีของเธออยู่ มันเป็นเพียงเรื่องเดียว ที่ต่อให้พยายามสักแค่ไหนก็ไม่อาจทำได้อย่างที่ใจคิดได้เลยสักที
ห้องนี้ครับ นี่พี่ไม่ได้บอกหรอว่าบ้านนี้มีห้องเดียว
ถ้าบอกเธอจะถามเหรอ แล้วบ้านหลังออกใหญ่โตขนาดนี้แต่ทำไมถึงมีห้องเดียว ประหยัดงบอะไรขนาดนั้น
ความจริงแล้วที่นี่คือเรือนหอของพ่อกับแม่พี่ แต่พอพวกท่านอยากขาดจากกัน แม่ก็ปล่อยทิ้งให้มันร้าง ไม่เคยกลับมาเหยียบอีกเลย จะมีก็แต่ป้ากิ่งกับหลานสาว ที่คอยเข้ามาทำความสะอาดให้
เพราะพ่อและแม่จากกันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับพ่อ แม่จะทำเป็นลืมไปจนหมด ไม่เว้นแม้แต่บ้านหลังนี้ ที่เคยมีความทรงจำดีๆมากมายให้นึกถึง เขาเองก็เกิดและโตในบ้านหลังนี้เช่นกัน
แบบนี้แม่พี่จะไม่ว่าเหรอคะ ที่พวกเรามาที่นี่
ยิ่งเป็นเธอที่ท่านไม่ค่อยจะชอบขี้หน้าด้วยแล้ว คงไม่ใช่เรื่องดีแน่ ถ้าท่านรู้ว่าเธอหาญกล้ามาบุกถึงอดีตรังรักของตัวเองแบบนี้ ซึ่งหากอีกฝ่ายไม่ปรารถนาให้เธอมาเหยียบ เธอจะไม่มาอีก
แม่ไม่ว่าหรอก ท่านยกบ้านหลังนี้ให้พี่แล้ว ตอนนี้มันเป็นบ้านอีกหลังของเรา
และอีกหน่อยเขาจะยกให้ลูก เมื่อเขาว่ามาแบบนั้น เธอจึงไม่ได้ถามอะไรต่อ แต่เลือกที่จะเดินหนีออกมาสำรวจบ้าน กระทั่งตกเย็นหลังทานข้าวเสร็จก็เป็นสามีที่เอ่ยปากชวนให้เธอไปเล่นน้ำด้วย
นาวไม่ลงค่ะ แค่เอาขาจุ่มน้ำถ่ายรูปสวยๆลงไอจีพอ
เธอตอบพร้อมทั้งปลดผ้าคลุมออก และนั่นเองที่มันทำให้อีกคนถึงกลับชะงักเมื่อได้เห็นสิ่งที่ซุกซ่อนอยู่ด้านในนั้น
จะถ่ายชุดนี้ลงไอจีเหรอ
ค่ะ
เรื่องอะไรเขาจะยอมให้คนอื่นมาเห็น แล้วทันทีที่อีกคนทำท่าจะหมุนตัวไปหยิบโทรศัพท์ที่วางอยู่บนโต๊ะ เขาก็อาศัยจังหวะนั้นรั้งเธอลงมาในสระด้วยกันมันเสียเลย
พี่ตุล นาวบอกว่าไม่เล่นไง
เขาไม่ได้แค่ลากเธอลงน้ำนะแต่ยังจับเธอมุดน้ำจนสภาพดูไม่จืดอีกแล้วคนบ้านี่
พี่ว่ายคนเดียวเหงา ไม่สงสารพี่เหรอครับ
อย่างเขาเนี่ยนะน่าสงสารไม่เลยสักนิดเธอมากกว่าไหมที่น่าสงสาร
แกล้งนาวสนุกมากไหมคะ
พี่ไม่ได้แกล้ง พี่แค่หวง
คำตอบตรงๆที่ได้กลับมาทำให้เธอได้แต่พูดไม่ออกไปนานสุดท้ายก็เลยต้องปล่อยให้เขาประคองกอดง้องอนอยู่อย่างนั้นนานร่วมชั่วโมงต่อไป
ปล่อยเลยค่ะนาวจะขึ้นแล้วหนาว
กอดไม่พอแต่ยังเอาอะไรๆมาโดนขาเธอเขานี่นับวันยิ่งชักจะเอาใหญ่
พี่กอดแน่นขนาดนี้ ยังหนาวอีกเหรอ
อ้อมกอดพี่ตุลมันไม่ได้อบอุ่นขนาดนั้นหรอกนะคะ
ที่ผ่านมาไม่ว่าจะช่วงเวลาไหนเธอก็มักจะสัมผัสได้ถึงความหนาวเหน็บจากทุกๆการกระทำของเขามาโดยตลอดและวันนี้ที่เขามาทำดีด้วยมันก็ไม่ได้เปลี่ยนความจริงที่ว่าเธอเจ็บเพราะการรักข้างเดียวมานานเกินพอแล้ว
พี่อาจไม่ใช่คนดีอะไร แต่พี่สัญญาว่าจะทำทุกวันของเราจากนี้ให้ดี นะครับ ให้โอกาสพี่อีกครั้งนะ แล้วพี่จะไม่ขออะไรจากนาวอีกเลย
เขาขอแค่โอกาสเดียวเท่านั้นแล้วเขาจะไม่ทำผิดพลาดเหมือนที่แล้วมาอีกอย่างแน่นอน
เพื่ออะไรคะ
ทั้งๆที่เธอไม่มั่นใจเลยว่าเขาจะทำทุกอย่างได้อย่างที่ปากว่าแต่ทำไมเขาถึงได้ดูมั่นใจแบบนี้ก็ไม่รู้และที่ไม่อยากเชื่อก็คงเพราะตลอดเวลาที่ผ่านมาเขาใจร้ายกับเธอมากเหลือเกินมันจึงไม่ใช่เรื่องผิดบาปอะไรตรงไหนที่ในวันนี้เธอจะรู้สึกไม่อยากเชื่อใจเขาอีก
เพื่อครอบครัวเราไง พี่อาจจะรู้ตัวช้า แต่ความรู้สึกที่พี่มีให้นาว มันไม่ใช่เรื่องโกหกแน่นอน พี่มั่นใจ
เกิดกลายเป็นความไม่มั่นคงขึ้นในดวงตาคู่สวยเพราะเธอไม่รู้จริงๆว่าเขาคุ้มค่ากับการให้โอกาสหรือเปล่าหากแต่สุดท้ายแล้วความรักที่มีต่อเขาก็เอาชนะทุกสิ่งอยู่ดี
ครั้งนี้ ครั้งสุดท้ายแล้วนะคะ
เธอไม่อยากให้โอกาสใครพร่ำเพรื่อและเขาเองก็ควรต้องรับรู้เรื่องนี้เอาไว้ก่อนที่จะตกลงอะไรกลับมาด้วยเช่นกัน
ขอบคุณครับนาว พี่สัญญาว่าจะทำชีวิตคู่ของเราให้ดีที่สุด
เขาเชื่ออย่างไม่สงสัยเลยว่าตัวเองทำมันได้แน่ๆ
ไว้นาวจะคอยดูค่ะ
เธอให้โอกาสเขาก็จริงแต่นั่นมันก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะเอาชนะใจเธอได้สักหน่อยเรื่องนี้คงมีแค่เขาเท่านั้นที่ต้องคิดต่อเอาเองว่าควรต้องทำแบบไหนยังไงถึงจะได้ใจเธอกลับไปครอบครองเหมือนที่แล้วมา ชีวิตคู่ของเธอกับสามีไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากนักเพราะเธออยากให้ทุกๆอย่างมันค่อยเป็นค่อยไปให้ได้มากที่สุดในส่วนของพี่ตุลเองเขาก็ต้องปรับตัวครั้งใหญ่เหมือนกันแต่แค่เราเข้าใจกันมากขึ้นเท่านี้ก็เพียงพอแล้ว
แม่ชวนให้เราไปทานข้าวเย็นกับท่านที่บ้านวันนี้ นาวอยากไปไหม
เกิดเป็นความเงียบขึ้นทันทีที่เขาพูดจบ
ไม่ไปได้ด้วยเหรอคะ ไปเถอะค่ะนาวโอเค
อย่างมากก็แค่ต้องทนเวลาที่แม่ของเขาพูดเหน็บเธอด้วยคำพูดซึ่งเรื่องนี้เธอรับมือมานับครั้งไม่ถ้วนแล้วจะทนอีกสักครั้งจะเป็นไรไปอีกอย่างตอนนี้เธอมีเขาอยู่เป็นกองหนุนทั้งคนยังจะต้องกลัวอะไรอีกแม่เขาต่างหากที่ต้องกลัวน่ะ ตกเย็นทั้งสองก็พากันขับรถมายังคฤหาสน์หลังงามที่ตั้งตระหง่านใจกลางเมืองแน่นอนว่ามันต่างจากบ้านหลังเก่าที่เคยเป็นประเด็นของสามีเธอมากนั่นเป็นเพราะตุลชอบบ้านหลังนั้นมากกว่าเขาถึงได้อาศัยอยู่ตามลำพังจนกระทั่งแต่งงานกับเธอแล้วนั่นแหละถึงย้ายจากบ้านไปอยู่เรือนหอส่วนบ้านหลังน้อยนั้นเขาแทบไม่เคยให้เธอเข้าใกล้เลย มาถึงแล้วก็นั่งสิ เป็นเสียงของเจ้าของบ้านที่ดังขึ้น แล้วนี่หมอบอกหรือยังว่ากำหนดคลอดเมื่อไหร่ ก่อนที่ท่านจะถามต่อพร้อมกับจ้องมองมาที่หน้าท้องที่โตขึ้นมากแล้วของลูกสะใภ้ด้วยสายตาที่ยากต่อการคาดเดา
อีกสองเดือนครับ
เป็นพ่อของลูกที่อาสาตอบแทนให้ก่อนจะจ้องมองทั้งแม่และเมียด้วยความรักสุดหัวใจ ใกล้แล้วนี่ แกควรเลิกพาเมียตะลอนเที่ยวไปทั่วได้แล้วนะตาตุลเวลาแบบนี้ควรให้น้องพักผ่อนอยู่ที่บ้าน ที่ไม่พูดไม่ได้แปลว่าท่านไม่เห็นด้วยหรอกนะที่สองคนนี้พากันเที่ยวไปทั่วห่วงก็แต่คนท้องนั่นแหละที่ควรหยุดพักได้แล้วเพราะอีกไม่นานก็ใกล้คลอดไว้คลอดเสร็จเมื่อไหร่จะพากันไปเที่ยวที่ไหนนางก็ไม่ห้ามขอแค่เอาหลานมาฝากให้นางเลี้ยงเป็นพอ
ครับแม่
ถ้าเป็นเรื่องนี้ตุลกับภรรยาก็ตั้งใจเอาไว้แบบนั้นอยู่เหมือนกันเรื่องเที่ยวไว้ลูกคลอดค่อยเที่ยวก็ยังได้ในส่วนช่วงเวลานี้เขาตั้งใจจะให้แม่ของลูกหยุดพักเพื่อเตรียมความพร้อม ส่วนเธอถ้าวันไหนรู้สึกเบื่อเบื่อก็ให้ตาตุลพามาส่งที่นี่ได้ ฉันเองอยู่คนเดียวบางทีก็เหงาคงดีถ้ามีเพื่อนคุย จะเรียกความรู้สึกที่เกิดขึ้นในตอนนี้ว่ายังไงดีล่ะตกใจแปลกใจหรืออะไรก็ช่างมันเถอะดีกว่าถูกเหน็บเป็นไหนๆ
ค่ะ คุณแม่
ได้เท่านี้เธอก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นกันใหม่ที่ดีมากแล้วไม่ใช่แค่ท่านเท่านั้นที่จะต้องปรับตัวเธอเองก็เช่นกันซึ่งหากเราสองคนช่วยกันเธอเชื่อเหลือเกินว่าทุกๆอย่างมันจะเป็นไปได้ด้วยดีไม่มีสิ่งไหนยากเกินขอแค่เราเปิดใจให้กัน
นาวโอเคไหม แม่ทำให้อึดอัดหรือเปล่า
กระทั่งถึงเวลาต้องกลับก็เป็นตุลเสียเองที่หันมาถามขึ้นอย่างเป็นห่วงยอมรับว่าเขาเองเป็นกังวลอยู่ไม่น้อยในเรื่องนี้แต่ครั้นจะให้ละเลยความรู้สึกของคนทั้งคู่ก็ไม่อาจทำเช่นนั้นได้เหมือนกัน
ไม่ค่ะ คุณแม่ใจดีมาก ขอบคุณนะคะที่ทำเพื่อนาว
ใช่ว่าที่ผ่านมาเธอจะไม่รู้ว่าเป็นเขาที่ทำทุกอย่างเพื่อให้แม่เขายอมรับเรื่องของเราสองคนซึ่งความจริงแล้วเขาไม่ต้องรักเธอมากก็ได้ขอแค่จากนี้ให้เธอได้อยู่ข้างกายเขาเท่านั้นก็พอแล้วในส่วนของเรื่องอื่นๆนั้นไว้เราค่อยพยายามไปด้วยกันก็ยังได้
มากกว่านี้พี่ก็ทำให้นาวกับลูกได้
และเขาจะทำทุกอย่างด้วยความตั้งใจจะไม่ทำให้เธอต้องเสียใจเหมือนอย่างที่ผ่านๆมาแน่นอน
ไม่ทำให้นาวรักไปมากกว่านี้ได้ไหมคะ แค่นี้นาวก็รักพี่จนไม่ลืมหูลืมตาแล้ว
เธอไม่วาดฝันว่าเขาจะต้องรักเธอมากก็ได้ขอแค่ค่อยๆรักเธอไปแบบนี้เธอก็พอใจมากแล้วอีกอย่างเธอเองก็มีหลายๆสิ่งที่ต้องปรับปรุงแก้ไขเหมือนกันจะไม่ยอมให้เขาต้องพยายามอยู่ฝ่ายเดียวแน่ๆเขาชอบที่เธอรักชอบที่ได้ตื่นขึ้นมาเจอกับภรรยาที่พร้อมจะทำทุกอย่างให้เขาสะดวกสบายที่สุดและที่ผ่านมาก็ใช่ว่าจะมองไม่เห็นความพยายามอันมากมายของเธอและเขาจะตอบแทนความมีน้ำใจนี้ไม่ให้เธอต้องเหนื่อยอีก
พี่รักนาวนะ
ตั้งแต่วันที่รู้ใจตัวเองว่ารักเธอในสายตาของเขาก็ไม่เคยคิดที่จะมองผู้หญิงคนไหนอีกแล้วแค่วรังคณาเท่านั้นที่เขารักและอยากอยู่กับเธอไปนานๆสร้างครอบครัวเล็กๆที่เต็มไปด้วยความสุขด้วยกัน
นาวก็รักพี่ตุลค่ะ
ไม่ว่าเมื่อไหร่เธอก็ยืนยันเสมอว่าจะรักเขามากและจะรักแค่เขาคนเดียวเท่านั้นตลอดไป ไม่กี่เดือนจากนั้นวรังคณาก็คลอดลูกสาวตัวน้อยมาให้สามีได้เชยชมด้วยวิธีธรรมดาแน่นอนว่าลูกสาวของเธอหน้าเหมือนเขาราวกับฝาแฝดนั่นยิ่งทำให้คุณพ่อที่เห่อลูกอยู่ก่อนแล้วยิ่งเห่อหนักมากไปกันใหญ่จากคนเย็นชาไม่ชอบพูดก็กลายเป็นอวดทุกคนที่แวะมาเยี่ยมถึงใบหน้าของลูกที่เหมือนกับเขาราวกับถอดแบบกันออกมาไม่มีผิด
ขอบคุณนะครับดาว สำหรับทุกสิ่ง
ยิ่งเห็นเธอต้องเจ็บปวดตอนที่คลอดลูกสาวที่แสนน่ารักให้กับเขาแล้วความรู้สึกรักที่เขามีต่อภรรยานั้นก็เหมือนจะยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆ
เปลี่ยนเป็นรักนาวกับน้องเนให้มากๆก็พอค่ะ
เธอขอเท่านี้ส่วนเรื่องอื่นๆนั้นเขาไม่จำเป็นต้องทำให้กันก็ยังได้
ได้ครับ พี่จะรักนาวกับลูกไปจนกว่าจะถึงวันสุดท้ายของชีวิตเลย ดีไหม
คนฟังยิ้มกว้างอย่างมีความสุขและภาวนาให้ชีวิตของเธอนับจากนี้เต็มไปด้วยรอยยิ้มในส่วนของครอบครัวนั้นเธอจะรักษามันให้ดีจนถึงวันสุดท้ายของชีวิตเช่นกัน
นาวรักพี่ตุลนะคะ
ต่อให้เขาจะร้ายกับเธอแค่ไหนเธอก็ยังรักแค่เขาอยู่ดีแล้วมาดูตอนนี้สิที่เขาน่ารักแถมยังเป็นสามีที่ดีมากๆจะไม่ให้รักเขามากขึ้นไปทุกวันได้ยังไงกัน
พี่ก็รักนาวครับ
บอกกันเสร็จแล้วก็ส่งตัวหลานฉันมาแม่อุ้มบ้างรอนานแล้วนะ คนนี้เป็นแม่สามีที่เอ่ยแทรกเข้าที่กลางวงและนั่นเองที่มันทำให้เกิดเสียงหัวเราะขึ้นจากทุกคนที่อยู่ในห้องและเฝ้ารอที่จะได้อุ้มหลานคนแรกกันอย่างใจจดใจจ่อภาพครอบครัวเล็กๆนี้ใครผ่านมาเห็นก็เป็นต้องอิจฉาในความรักความอบอุ่นที่ทุกคนมอบให้กันและกันความรักที่จะคงอยู่ไปแบบนี้อีกนานเท่านานทีเดียว อีกด้านหนึ่ง
ปล่อยค่ะ
เป็นเสียงหวานที่เอ่ยขึ้นยามเมื่อต้นแขนถูกใครบางคนกระชากเอาไว้เพื่อกันไม่ให้เธอได้หนีไปไหนอีก
ผมไม่ปล่อย
นี่คุณ
ทำไมคุณต้องทำเหมือนเราไม่รู้จักกันด้วยหรือลืมไปหมดแล้วว่าผมเป็นใครในชีวิตคุณ
คำถามที่มาพร้อมแรงกระชากนั้นทำให้คนที่ตั้งใจจะมาเยี่ยมน้องสาวที่เพิ่งคลอดลูกถึงคราวชะงักก่อนที่ท้ายที่สุดเธอจะรวบรวมความกล้าเพื่อหันไปสบตาคนที่ตัวเองเพิ่งจะเดินหนีออกมา
นาไม่ลืมค่ะ โดยเฉพาะเรื่องหลอกลวงที่คุณสร้างขึ้น
ไม่มีเรื่องไหนเป็นความจริงเลยสักอย่างโดยเฉพาะเรื่องที่เขาโสดนั่นมันยิ่งไม่เป็นความจริงเลยสักนิดเดียวสามปีเชียวนะที่เธออยู่กินฉันคนรักร่วมกับผู้ชายคนนี้ที่ญี่ปุ่นสามปีที่เธอมีความสุขและคิดว่าเขาคือคนที่เธอตามหามาตลอดทว่าก่อนที่ใจจะถลำลึกไปไกลกว่านี้ความจริงที่ว่าเขามีครอบครัวอยู่แล้วผลักให้เธอตกสวรรค์เธอไม่เคยลืมวันนั้นเลยวันที่เมียกับลูกเขาบุกไปหาเรื่องกันถึงที่หอพักพร้อมๆกับมอบสถานะเมียน้อยให้เธอเอาไว้ดูต่างหน้าเล่นจนเมื่อถามเขาคำตอบที่ได้ก็แทบไม่ต่างจากนั้นเลยผู้หญิงคนนั้นเป็นภรรยาของเขาจริงๆส่วนเด็กน้อยตาแป๋วคนนั้นเป็นลูกของเขาไม่ผิดแน่เพราะแกหน้าตาคล้ายกับเขาราวกับฝาแฝดขนาดนั้นจะเป็นลูกใครได้อีก
ผมกับดวงพรเรากำลังจะหย่ากัน ที่ผมไม่บอกคุณเพราะเรื่องของผมกับเขามันจบไปนานแล้ว
ในส่วนของสถานะสามีภรรยานั้นเป็นแม่ของเขาเองที่ขอร้องเอาไว้ว่าให้เขาเรียนจบมาก่อนแล้วค่อยทำเรื่องหย่าให้มันเรียบร้อยเพราะอีกฝ่ายแอบคบชู้เขาถึงได้ตั้งใจจะฟ้องหย่าแต่ก็เป็นสองครอบครัวที่อยากให้เรื่องนี้ตกลงกันอย่างลับๆสุดท้ายก็ได้ทางออกว่าเราควรหย่ากันเขาที่ตอนนั้นยังไม่มีใครจึงตอบตกลงแม่กลับไปว่าจะหย่าหลังจากเรียนจบส่วนลูกก็คงต้องช่วยกันเลี้ยงไม่นึกไม่ฝันเลยว่าสิ่งที่ไม่คิดให้ถี่ถ้วนในวันนั้นมันจะทำให้เขาเกือบๆจะเสียคนที่แสนดีที่สุดในชีวิตของเขาไปแบบนี้
ผมรักคุณนะครับนา เรื่องอื่นผมอาจโกหกคุณ แต่ว่าเรื่องนี้ผมไม่ได้โกหก
และเขาจะทำทุกทางเพื่อให้ได้เธอกลับคืนมาต่อให้จะต้องผิดใจกับคนทั้งครอบครัวก็ช่างนี่มันความรักของเขาเขาจะปกป้องมันด้วยชีวิตเอง
พอเถอะค่ะ เลิกพูดคำคำนี้สักที นาไม่อยากฟัง
อะไรที่ออกมาจากปากของเขาเธอไม่เชื่ออีกแล้วในวันนี้ไม่ว่าจะเรื่องที่เขากำลังจะหย่ากับเมียหรือว่าไอ้คำว่ารักนั่นก็ด้วยเธอไม่เชื่ออีกแล้ว คุณหมอหวงรักเร็วๆนี้หมอแทนไทยนาดาว ก็จบไปอีกเรื่องแล้วนะคะสำหรับนิยายเรื่องสั้นของพวงชมพูเป็นยังไงกันบ้างคะชอบนิยายเรื่องนี้ของพวงกันไหมเอ่ยในส่วนของภาคต่อนั้นอดใจรอกันอีกนิดนะคะรับรองว่าคู่ของหมอแทนไทยกับน้องนาดาวสนุกไม่แพ้เรื่องอื่นๆแน่นอนค่ะแต่ก่อนจะถึงตอนนั้นอย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดนิยายเรื่องใหม่ๆของเราจ้า